ขอให้เธอกับฉันได้เคียงคู่กัน ขอให้เราได้รักกันชั่วนิรันดร์แค่ฉัน ฮักไอ้บอมเด้อ
เอ้ย นี่เฟซเขานะครับ อุ้ย กูปิดไมค์ในเกมยังปิดแล้ว นี่เฟซเขานะครับ คนสักคน น่าจะชอบแมวจริงๆว่ะ อุ้ยขาวเกินเว้ย โห
ฮัลโหล
เว้ย แป๊บนึง
อยู่ทำไมเนี่ย
ด่าตาแดงเก่าคนดูกูด่าตาแดง เอาคนไหนดีวะคนดู เอาคนนี้แล้วกัน วิ่งไม่ไป อายุเท่าไหร่อ่ะ ให้เธอ เราสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรเหรอครับเนี่ย
ชื่อ ชื่อเบล
ชื่อเบลเหรอครับ
ใช่
ชอบแมวเหรอทำไมตั้งชื่อแบบแมวน่ารักเออแมวน่ารักนะ ชอบแมวเหรอครับ
ใช่ใช่ชอบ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 
แต่เอาจริงๆเราก็ชอบแมวนะแต่แต่รู้สึกว่าชอบหนูมากกว่า
เอ๊ะใช่
แล้วเบลอยู่จังหวัดไหนอะ
อยู่ขอนแก่น
อยู่ขอนแก่นเหรอเอาอยู่ใกล้กันเลย
อยู่ไหน
จังหวัดใกล้ๆขอนแก่นแหละ
โคราช
เฮ้ยทำไมรู้
ก็มันติดกัน
<laughs> แล้วแล้วเบลนอนตอนไหนเอ้ยชื่อเข้ากันด้วยเนี่ยเบลบอมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เอ๊ะ
<laughs>
โอ้สเต็ปสเต็ปหยอดสาว
อะไรสเต็ปหยอดสาวอะไร
แต่คิดไงอยู่ในโซนวิ่งมาหา
อ่ะถามว่าคิดยังไงเหรอ
เออก็ไปทั่วใช่ไหม
คิด ไม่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 
หาสาว
ถามว่าคิดไงเหรอก็แบบคิดเกินพี่น้องไงครับก็เลยวิ่งไปหา
อะไร
<laughs>
ทำไมชอบพูดแบบพูดหยอดอะ
ทำไมอ่ะ
ระวังคิดจริงนะ
เฮ้ย คิดจริงก็มา เอา
หยอก
แล้วแล้วใครห้ามอ่ะ
ไม่ไม่อยากเสียใจ
อะไรไม่อยากเสียใจเลยเหรอ
ไม่อยากเสียใจครับเดี๋ยวพี่คิดแค่พี่น้อง
อะไรเขาคิดแค่พี่น้องอะไร ไม่ใครมีมุกเสี่ยวให้กูหยอดบ้างเนี่ยคนดูไม่ไม่ช่วยอะไรเลยอ่ะกระจอกอะไรครับนี่นี่น็อตชายชายน็อตคนนี้อยู่ขอนแก่นโคตรน่ารัก
อืมก็ได้
ดีนะสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับไปแล้วนะรีบไปไหนคนป้า
ทำไมอ่ะเอ้ยมันเลือกได้หญิงไหม
สองหนึ่งก็ได้เองอยู่กับเมียเลยไม่ใช่เมียผมครับเพิ่งเจอไม่รู้จะไปเล่นอะไรดีอะ เล่นอะไรดี
เรียนหนู
เฮ้ยเล่นหนูเลยเหรอ
หยอกหยอก พูดเล่น
<laughs> เล่นได้เหรอ
พูดเล่น
อ๋อ เออพูดพูดเล่นแต่คิดจริงก็ไม่เอานะ
ไม่ แม่ มั่ว
อุ้ยเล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 ย
เงียบทำไม
เลยมันเลย
เงียบทำไม
ไม่ได้เงียบ
เงียบ
<laughs> มันเลยแล้วเนี่ย
เลยอะไร
เลยจึงบักรักจึงเบยอ่ะ
โอ้ <laughs> ไอ้แกคือว่าเงียบไปหามุกมาแน่เลย
อะไรครับไม่ได้หาครับ
เอาอีกแยะเงียบอีกแยะ
อะไรเอาเอาจะให้พูดตลอดเวลาเหรอไม่รู้จะพูดว่าอะไรอ่ะแล้วพูดว่ารักได้หรือเปล่าล่ะ
ไม่มุกเดิมมุกเดิมเปลี่ยนเปลี่ยน
อ่าต้องต้องเปลี่ยนได้อ่ะ
ใช่
เปลี่ยนมุกแต่ไม่เปลี่ยนใจที่จะรักเบลนะ
เอ้ยคิดทันได้ไง เก่งอ่ะ
<laughs> เบล
ใช่
<laughs> ร้องเพลงให้ฟังหน่อยดิอยากฟังเพลงอ่ะ
เออเอาเพลงอะไร
เพลงอะไรก็ได้
คิดไม่ออก
คิดไม่ออกก็คิดถึงพี่แทนแล้วกัน
ชีวิตต้อง
<laughs>
เอาเพลงอะไร
เอาเพลงอะไรก็ได้อยากร้องเพลงอะไรอ่ะอ่าเอางี้คืออยากร้องเพลงอะไรให้ฟัง
ดีๆคิดไม่ออก
ไม่ต้องร้องเพลงก็ได้นะครับร้องอย่างอื่น <coughs> ซ้อมซ้อมกูปิดไมค์เอาเพลงอะไรก็ได้
ไม่ออก คิดไม่ออกจริงๆบนฟ้ายามค่ำคืน เธอจะเห็นดาวอยู่บนนั้น ลองอธิษฐานสักข้อหนึ่ง ที่เธออยากเหมือนในฝัน แล้วหลับตาลงวาดฝัน ว่าเธอจะเป็นยังไง ฉันหลับตาลงแต่มีสิ่งเดียวที่จะขอ ขอให้เธอกับฉันได้เคียงคู่กันขอให้เราได้รักกันชั่วนิรันดร์แค่ฉัน และเธอ ค่ำคืนเหน็บหนาวในทุกๆวัน
อุ้ย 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 อุ้ย
เอ๊ะ
โอ้ โอ้
มา มา
อะไรครับสามยกครับแค่นั้นแหละ
หนึ่ง ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์
<coughs>
เออก็นำอยู่อ่ะ
อืมนำอยู่เหรอนำอยู่เหรอ
เอาลืมมาเหรอ อุ้ยเอา
เดี๋ยวตั้งใจตั้งใจตั้งใจ เฮ้ยเสมอตอนนี้หนึ่งหนึ่งตอนนี้หนึ่งหนึ่งมาดีมาดี บอกแล้วจะไม่แพ้
ถ้าแพ้ทำอะไรอ่ะ
เอาก็ยังไม่บอกไง มาดิมาดิกระโดดทำไม
อย่าเพิ่ง
อุ้ยอ๋อแลกกันไปแลกกันไปแลกกันไปอุ้ย
มาดิ
โอ้สองหนึ่งแล้ว
เย้
ไม่
สองหนึ่ง
ไม่นะเดี๋ยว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  มา
เฮ้ย ไม่เหมือนพี่มันบังคับตัวเองได้
วินตัดสิน วินตัดสิน
อะ
วินตัดสิน
คือ
เปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบ
อย่าเพิ่ง
ไอ้เหี้ยทำไมน่ากลัวจังอ่ะ อุ้ย อุ้ย เชี่ยกระแพะกระแพะไม่นะ ไม่
อุตส่าห์เงียบแล้ว เงียบเงียบเป็นเป็นงง
อุ้ย
เฮ้ยทำไมมันนานจังอ่ะ
อุ้ย
พี่จะนั่งทำไมเล่าเฮ้ย
อัดตัวอัดตัวก็ตาย
เออ
ชนะชนะ คนดูทำอะไรดีทำอะไรดีให้เขาทำอะไรดีเนี่ยคนดู ทำใจเขาไม่ได้รักไม่ได้รักอะไรครับเขาหลงกูแล้วเนี่ยตอนเนี้ยเออบอกแล้วเป็นภาษาอีสานอ่าก็คือ บอกบอกรักพี่เป็นภาษาอีสานได้ไหมบอกสามครั้งนะ
ไม่เอา
อะไรอ่ะ ก็ก็สามครั้งไง
ครั้งเดียว ไม่เขิน
เขินเหรอ
อืม
อ่าได้ได้ได้ครั้งเดียวก็ได้ อ่ะตั้งใจฟังเขาแค่นั้นแหละ
อย่าเพิ่งเงียบฮักฮักไอ้บอมเด้อ
เอ้ย คิวิโนโต
อะไรก็ไม่รู้
ก็ก็อยู่ไม่ไกลแล้วเนี่ยก็ก็ขอนแก่นก็อยู่ไม่ไกลอ่ะ
อืมแต่ก็ย้ายไปปทุมแล้ว
อ่ะแล้วย้ายไปทำไมอ่ะ
ไปเรียน
จะให้ไปเรียนไหนให้ไปเรียนปทุมปะล่ะ
ใช่
เดี๋ยวทำเรื่องย้ายเลยอ่ะ
อืมใช่ดิ
ใช่เปล่า
อืมไม่อยู่ได้เลย
เฮ้ย จริงเปล่า
อืมเช่าบ้านไปแล้ว
ใช่เหรอ
อืม
ไอ้เหี้ยคนดูไอ้เหี้ยทำไมเขาจริงจังจังวะถ้ากูเอาจริงนี่กูยังไงนี่คุยกับคนดูก่อนอะไรครับคนดูอะไรครับอะไรเนี่ยไอ้เจมเนี่ย
อะไรเป็นตุเป็นตะ
ไฟดูดหรือผัวเขามานะ อ๋อไฟดูดไฟดูดเขาไม่มีผัวเอ้ยไม่ไม่ไม่คือจะเปิดรูปให้คนดูดูเออเปิดรูปให้คนดูดูก่อน บอกว่ารักนี่เฟซเขานะครับอุ้ยกูปิดไมค์ในเกมยังปิดแล้ว นี่เฟซเขานะครับ คนสักคนน่าจะชอบแมวจริงๆว่ะ อุ้ยขาวเกินเว้ย โห
ฮัลโหล
เว้ย แป๊บนึง
เงียบทำไมเนี่ย
ด่าตาแดงเก่าคนดูกูด่าตาแดงเก่าตาแดงเก่านั่นน่ะฮัลโหลทำอะไรอยู่เนี่ย
พี่อย่าทำอะไรพี่เงียบทำไมอะไร
ก็ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ
ไม่ไม่ไม่คือคือหนูถามพี่แล้วอะว่าเออเงียบทำไมพี่เพิ่งมาตอบ
เอา เน็ตปิงดีเลยหรือเปล่าไปเข้าเกมดีกว่าเราอ่ะ
<laughs> ไป